ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับนายบิ๊กแบงอีกเช่นเคยนะฮะ กับเกม Immortal เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้กับเกมฮีโร่มาตัดฮะ ERA of Heroes นะฮะ อ่า ก็วันนี้จะมาใช้โค้ดแจกฟรีของ จี เอ็ม นะฮะ มาแจกโค้ดกัน แต่ละโค้ดแต่ละคนไม่เหมือนกันก็คือกดไปที่ตัวละครตั้งค่าแล้วก็ Control จี เอ็ม นะ และอะไรเนี่ย เอ่อ Suggestion สักอย่าง อ่า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะซูกัส ซูกัชชั่นอะไรนี่อ่าไม่เป็นไร แล้วก็พิมพ์คำว่า อะไรเนี่ย I need เดี๋ยวแป๊บนึง ลบตัว I need returner to Warner Tail อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วก็เห็นเขาบอกลองห้านาที แล้วก็รอข้อความตอบกลับ ก็จะได้เป็นโค้ดมา ลองดู ลองดู บอกห้านาที ตอนนี้ สี่เจ็ด วิว อืม รอ
อ่า แล้ว ตอนนี้ผมได้โค้ดแล้ว นานมากกว่าจะได้ กว่า จี เอ็ม จะตอบ อ่า แล้วก็เข้า กดวิว แล้วก็ มันตอบว่าอะไรเนี่ย เอ่อ A I A หนึ่ง H I A A I โอเค แล้วมาใส่ แล้วอยู่เมือง เอ่อ อยู่เมืองหลวงบนเนาะ อ่า แล้วก็มาใส่โค้ดกันนะฮะ A I A หนึ่ง I จะได้อะไรเนาะ โอเค Return Box ได้โจมตี ได้ฉายา ดาเมจเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ เวท หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชร แปดสิบแปด สัตว์ขี่ สามสิบ วัน สปีด ห้า ว้า แต่ของผมดีกว่า โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กับ Subscribe ด้วยฮะ เป็นกำลังใจให้นายบิ๊กแบงค์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ